สวัสดีครับมาดู พระช่วงเช้าสักหนึ่งชุดนะครับ นี่เป็นพระบูชาหลวงพ่อเขียน ใช่ไหมหลวงพ่อเขียน วัดกระทิงนะครับ เขาอำเภอเขาเพชรกูฏจังหวัดจันทบุรีนะครับเป็นเนื้อโลหะ ประมาณ5นิ้วนะครับ หน้าตัก5นิ้วจันทบุรีเอา เดี๋ยวนะทุนปึ๊บเอา1,100แล้วกันอ่ะเอา1,100รวมส่งนะครับหลวงพ่อเขียน คุดอาจารย์วรานะครับคุดอาจารย์วรา ปี64คุดอาจารย์วราปี64เลี่ยมกันน้ำให้แล้วนะครับเอา400แล้วกันไวๆเลย400บาท เหรียญกลมผิวไฟหลังสิงห์นิยมนะครับเหรียญกลมผิวไฟหลังสิงห์นิยมเหรียญกลมปี53นะครับเอา700บาท นี่พระออกที่วัดหลวงพ่อกวยนะครับ ศิวลีเนื้อนวะ หลวงปู่กะหลงเขี้ยวแก้วนะครับเนื้อนวะหลวงปู่กะหลงเขี้ยวแก้วศิวลี เหรียญกลมศิวลี เลขโค้ด117นะครับเอา800บาทเนื้อนวะหลวงปู่กะหลง800บาท เหรียญหล่อเนื้อเงิน มูลนิธิทานทิพย์นะครับเอา300บาทอันนี้เป็นเนื้อเงินนะ เป็นหล่อไพลีพินาศนะครับเนื้อเงิน300บาท พระปฐมวิทยาธรปี06อันนี้ เป็น งานเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ของจังหวัดพระ เกจิเก่าจังหวัดนครปฐมนะผมจำชื่อฉายาท่านไม่ได้นะครับ แต่พระทันตัวนะ พระเก่าอันนี้เอา1,100นะครับเอา1,100ปี06แหวนรุ่น2หลวงพ่อมุมนะครับแหวนรุ่น2หลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอ เอา800บาท อันปาก้า แหวนหน้าโล่ เอา800บาท เหรียญหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอปี115สร้างศาลาการประเรียนนะ500บาท เหรียญหลวงพ่อมุมเอา500 บาท <coughs> เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะนี่บล็อกนิยมนะครับบล็อกวงเดือนนิยมเหรียญรุ่นแรก บล็อกวงเดือนเล่นกันตก 2,000 นะ บล็อกวงเดือนเนี่ยเป็นวงเดือนวิ่งที่ตัวหนังสือนะข้างเหรียญ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ อันนี้จะตัดเอียงๆหน่อยนะแต่ก็ยังติดขอบมานะ ก็ เอาสัก800แล้วกันนะ เอาไวๆนะพระสวยมากนะครับ วงเดือนนิยมด้วย เอา800 บาท <coughs> สังกระจายเนื้อหยกแกะนะครับปี15พิธี จักรพรรดินะครับพิธีจักรพรรดิหลวงพ่อกวยร่วมเสกนะ อันนี้มีในหนังสือหลวงพ่อกวยเสกนอกวัดนะครับสังกระจาย ปี15สภาพสมบูรณ์ มีแค่องค์เดียวนะครับเอาไป700 บาท สังกระจายหินแกะนะมีหนังสือหลวงพ่อกวยไปเสกนอกวัดนะครับเอา700 บาท หลวงพ่อแพรเหมือนปั๊มรุ่นแรกหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ เป็น เนื้อกระไหลทองชุบนิกเกิลนะแต่ว่าองค์พระก็ซีด ตามการ เก็บรักษานะครับเก็บดีก็ยังสวยนะอันนี้ก็ พระไม่สึกนะฮะแต่ว่า กระไหลซีดธรรมชาตินะครับ พระสวยจมูกโด่ง เอา800แล้วกันหลวงพ่อแพรเนี่ย สวยนะ800 บาท หลวงพ่อใหญ่หลวงพ่อใหญ่ ปี12นะครับหลวงปู่โต๊ะเสกนะหลวงปู่โต๊ะร่วมเสกหลวงพ่อใหญ่ นี้เอา800 บาทนะพระจะเล่นน่าจะเล่นกัน1,000 กว่านะฮะอันนี้800 บาท ใครนินทา หลวงปู่ศรี เหรียญลูกสังลูกเสือนะครับปี19ทันตัวหลวงปู่นะเอา800 บาท มีบล็อกนิยมด้วยนะครับวงเดือนที่หู เอา800 บาท พระเก็บไม่ดีนะครับแต่ว่าไม่ได้ใช้เลยนะ หลวงพ่อเทศปี06นครสวรรค์นะครับ หลวงพ่อเทศปี06นครสวรรค์ องค์นี้เอา1,000นะครับหลวงพ่อเทศ1,000พระประสบการณ์นะปี06จังหวัดนครสวรรค์ เขี้ยวเสือไฟนะครับสำหรับคนที่ชอบเครื่องรางนะเขี้ยวเสือไฟ เอา700 บาท เผื่อไปติดกล้องนะเท่ๆ <coughs> ปก หลวงพ่อโชติระลึกชาตินะครับที่ วัดวชิราลงกรณ์นะครับโคราชนะครับปี06เขาเรียกว่าปกนิรันตรายนะ ปกนิรันตรายหลวงพ่อโชติระลึกชาตินะครับ พระประสบการณ์นะนิรันตราย เอาไปเลี่ยมทองได้เลยนะครับ ปกเนี่ยเอาไป800 บาทปี06สวยๆข้างในทองเดิมนะ เอา800 บาท พ่อท่าน ชื่นนะครับ รูปหล่อปั๊มพ่อท่านชื่น วัดควร ใช่ปะ วัดควร วาด วัดควรวาด เอาทางใต้แล้วกันเนาะผมก็ <laughs> ไม่ค่อยสันทัดนะครับทางใต้หลวงพ่อท่านชื่นนะ รูปเหมือนปั๊ม เจ้าของบอกเป็นรุ่นแรกนะครับวัดควร เอาไป900แล้วกันนะ ปกหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วรุ่นแรกปี2500นะครับปกหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วปี2500เอา800 บาท มีพศบอกด้วย ปกหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะ คงพอได้เลยนะไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ เอา800 บาท หลวงพ่อปานวัดท่ากระแสนะครับ เอา800 บาทปี18ผิว สวยๆนะผิวออกม่วงๆด้วย ออกลุ้งนะครับ เอา800 บาท รูปถ่ายปี66นะครับหรือปีนี้นะครับ ยันคู่ครึ่งองค์นะบานละ500 บาทรวมส่งนะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยบานละ250 บาทนะครับ ของทุกอย่างนะมีราคาขึ้นลงนะถ้าเกิดว่าวัดเปิด ให้เช่าปกติเลยอาจจะมีราคาอาจจะลดลงได้แต่ตอนนี้นะครับของมันต้องซื้อตัดซื้อต่อแล้วมันหลายทอดนะครับก็เอาที่คนที่รับได้แล้วกันเนาะใครใจร้อนก็ ราคาตามนี้ไปก่อนนะหรือจะรอราคาลงหรืออาจจะขึ้นก็ไม่รู้นะครับอยู่ที่ต้นทุนนะ เนี่ย5บานที่เหลือเนี่ยบานละ250 บาทนะครับค่าส่ง50 บาท2บานส่งฟรีนะครับ แต่ว่ายันคู่กับครึ่งองค์เนี่ยขอ500 บาทรวมส่งนะครับ ใครสนใจนะครับใครสนใจนะ รายการไหนนะครับทักเหมือนเดิมนะครับทักไลน์นะครับ ไลน์ ID ACALVETE นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ